ไปดูความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับด้านการค้าระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน เพราะว่าล่าสุดนะครับทางสหรัฐกับไต้หวันเขาก็ได้มีการขยายขอบเขตด้านการค้ากันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการลงนามกันอย่างเป็นทางการด้วย แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศจีน ที่มองว่านี่เป็นการละเมิดอธิปไตยของจีน แล้วก็ละเมิดหลักการจีนเดียวครับ จอห์นเติ้งรัฐมนตรีการค้าไต้หวันและซาร่าเบียนคีรองผู้แทนการค้าสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยานนะครับขณะที่เซียวบีคิมผู้แทนไต้หวันประจำสหรัฐและอิงกฤษดีราสันกรรมการผู้จัดการสถาบันอเมริกันในไต้หวันได้ลงนามข้อตกลงการค้าฉบับใหม่ระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน ข้อตกลงฉบับนี้นะครับก็เป็นฉบับแรกภายใต้กรอบการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับไต้หวันที่มีชื่อว่าความคิดริเริ่มสหรัฐไต้หวันว่าด้วยการค้าแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ กรอบการเจรจาดังกล่าวก็มุ่งเน้นไปที่การกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับไต้หวันที่ไต้หวันจะเปิดรับสินค้าส่งออกจากสหรัฐมากขึ้น
นายเติ้งมีการกล่าวนะคะว่าข้อตกลงฉบับแรกจะช่วยส่งเสริมศักยภาพให้กับบริษัทไต้หวันโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดย่อม SME ในการเข้าสู่การค้าและก็การลงทุนระหว่างประเทศแล้วก็เชื่อค่ะว่าข้อตกลงจะเพิ่มโอกาสให้กับไต้หวันเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกนะคะหรือว่าเป็นภาคีในกลุ่มการค้าระดับภูมิภาคเช่นความตกลงที่ครอบคลุมแล้วก็การก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือว่าที่เราได้ยินกันในชื่อ CPTPP นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นการเจรจาการค้ากับประเทศอื่นๆแต่ว่าข้อตกลงนี้เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมถึงการลดหรือว่าการละเว้นภาษีการค้านะคะแต่ว่ากำหนดแนวปฏิบัติที่อำนวยความสะดวกต่อการค้าแบบทวิภาคีหรือว่าแบบสองฝ่ายแล้วก็การลงทุนปรับปรุงระเบียบข้อบังคับลดขั้นตอนเกี่ยวกับการข้ามแดนที่ไม่จำเป็นแล้วก็การกระตุ้นการพัฒนา SME ด้วยค่ะ
ครับแต่ว่าโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับแน่นอนว่าเห็นสหรัฐกับไต้หวันเขาเพิ่มความร่วมมือกันแบบนี้ก็ออกมาวิจารณ์ว่าการที่สหรัฐกับไต้หวันได้ลงนามในข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวแล้วก็แถลงการร่วมระหว่างจีนกับสหรัฐ3ฉบับนะครับรวมทั้งสวนทางกับการให้สัญญาของสหรัฐที่บอกว่าจะรักษาความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับไต้หวันแต่ว่าการออกมาลงนามร่วมกันแบบนี้เหมือนกับว่าสหรัฐกับไต้หวันเนี่ยเขาจะยกระดับความสัมพันธ์กันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ทีนี้โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับก็บอกเพิ่มเติมว่าจีนคัดค้านอย่างรุนแรงนะครับต่อการปฏิสัมพันธ์อย่างเป็นทางการในทุกรูปแบบระหว่างไต้หวันที่เป็นส่วนหนึ่งของจีนกับประเทศใดก็ตามที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีนนั่นก็หมายความว่าหากประเทศไหนอยากจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนก็ห้ามมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน แล้วก็ได้มีการเรียกร้องให้สหรัฐยุติการปฏิสัมพันธ์อย่างเป็นทางการทุกรูปแบบกับไต้หวัน จะต้องไม่มีการเจรจาหรือว่าการลงนามข้อตกลงที่สื่อถึงอธิปไตยหรือว่าความเป็นทางการกับไต้หวัน หรือต้องไม่มีการส่งสัญญาณที่ผิดๆแก่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนเรียกร้องเอกราชในไต้หวัน ผ่านการติดต่อการค้าแล้วก็เศรษฐกิจนะครับระหว่างสหรัฐกับไต้หวันในอนาคต